เชิญก้าวเลยครับ
โอ้โหยิ้มหวานเลย
ก้าวมึงไม่กล้าก้าวเลยครับ
ยิ้มหวานเลยดูดิ
เล่น
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยทางไอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบดิ
ไอ้ก้าว ตะกี้สูงสุดแค่4 combo นี่เราก็หล่อแล้วชนะเข้ามาได้
ฟุกครับ
ครับ
แล้วเห็นพี่เขาจัดไปตะกี้เป็นไง
ก็ผมว่าจะกลับบ้านแล้วพี่
เฮ้ยผมเชื่อคนเชียร์คุณเยอะเพราะว่านี่เขาดูเหมือนอะไรนะ
เชียร์ให้ผมโดนกระทืบหรือเปล่า
เฮ้ยใครจะไปกระทืบมึงอะกระทืบเขา
ดูไซส์สิ
คุณเป๊ะใช้ตัวเดิมไหมฮะ
งานตัวเดิมครับ
ผมอยากเห็น99 combo โชว์หน่อยได้ไหมฮะ
หลังจบเกมดีกว่าครับ
อย่าไม่เอาเห็นใจคนนี้หน่อย
อะไร ไม่ผมพูด2คนผมพูดกับคุณก็เฮ้ยผมอยากเห็น99 combo โชว์หน่อยได้ไหม
ทำไม่เป็นครับผม
มึงก็พูดซะให้เขารู้แก้วเลยอ้าวจำที่ครับเชิญครับ
อาจารย์ที่เลยครับ
ในคู่นี้นะฮะจะแข่งแบบ2ใน3ยกใหญ่
ใช่ครับ
นะฮะแสดงว่ามีโอกาสแพ้ได้1ยกใหญ่นะฮะ
หนึ่งเกมก็กันได้ครับผม
คุณเป๊ะนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเหยียบแชมป์ไปครึ่งขาแล้วนะครับผม
ครับผม
9นี่คือเอาพูดง่ายๆถ้า9คือผู้ท้าชิงอ่ะถ้าคือบอลก็คือนู่นคือประมาณแมนยูเชลซีอะไรเงี้ยนี่ก็คือแบบพวก สวินดอนพวกลูตันอะไรพวกนี้
ใจเย็นๆใจเย็น นะครับคุณก้าวสีฟ้าครับนะก็แน่นอนครับคุณเป๊ะสีดำ
9สีฟ้าครับ 9บอกกูขอตัว original ไว้ก่อน
เฮ้ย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 ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
คุณเป๊ะเอ้ย9โอ้ย 9 ได้คุณ9 ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอา
first attack ครับโดนแล้วครับ9โดนแล้วครับโดนแล้วครับ air combo โอ้ย 9 9 9ให้รอด 9ให้รอด
โอ้โห หลุดครับหลุด แต่ก็ต่อได้ครับ
9มึงเอาให้รอดโอ้โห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 14
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
14 10 air combo ยังไม่โอ้เอาได้9 เออ9มึงอย่ายอม
เอาดิ
ใส่ไป
เดี๋ยวทำไมภาคลำเอียงจังวะ
9 กูอยู่ข้างมึงไม่รู้เอาเอียงแล้วผ่อนเนี้ย
เออ
มึงดูพลังสิพระเจ้าช่วยพลังนี่มึงเล่นด้วยกันใช่ไหมเนี่ยพระเจ้า 9 9เรียบร้อย้
โอ ไม่ไหวอะ
9ไม่ไหวครับ9ยิ้มแย่ๆครับ นะฮะ
เอาฮะ ต้องลองกันหน่อย
เอาฮะ 9อย่ายอมฮะ
เอาแล้วกระโดดขึ้นมา
ตอนนี้ทุกคนเชียร์ตัว
อย่างฮะ
original อยู่ครับโดนอีกแล้วครับโอ้โหโดนลอยฟ้าโดนโอ้โหโอ้โหโอ้โห 9ปล่อยจอยนะครับ9ปล่อยจอย
โอ้โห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 งัดมา โอ้ยยัง
9 มึงปล่อยจอยทำไม
อย่าเพิ่งงัดได้ก็งัดมาอย่าเพิ่งรีบโอ้โหโดนกลางอากาศครับ
9 อย่ายอมแน่ โอ้โห
โอ้โหโดนต่อย
เอาแน่แม่งท่า basic ไว้อย่ากลัวมึงไม่มี combo มึงก็ใส่ไป
เออ
เจ็บเพชรเก็บเพชรเจ็บเพชรเออ
ใจมีเชียร์ด้วยโอ้ภาคเชียร์ด้วย
โอ้โห พลังเนี่ยเรียกว่าพูดตรงนะฮะ
โอเค
สุดเหวสุดกู่เลยนะครับผม
ครับผมคุณเป๊ะได้ไปแล้ว1เกมนะครับ
อย่าเพิ่งเลือกนะฮะอย่าเพิ่งเลือกตัวนะฮะผมอย่าเพิ่งเลือกนะฮะผมขอถามความรู้สึกก่อนว่า
อย่าเพิ่งเลือก
จะเปลี่ยนตัวไหมฮะ เราจะมีโอกาสเห็นบูเบอรีนไหมฮะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ
ถ้าผมอยากให้คุณเปลี่ยนคุณจะเปลี่ยนไหมฮะ
ลองดูก็ได้
อ่า
เอาตัวอื่นบ้างเนี่ยโอ้ยแม่งเล่น
แล้วอย่างนี้ดิ
สไปเดอร์แมนมึงก็ชนะอยู่แล้ว อันนี้พูดแบบไม่ต้องเกรงอกเกรงใจเลย
ไม่สงสารพี่ก้าวเขาบ้างไหมเนี่ย
ก้าวนี่ผมอุตส่าห์ช่วยคุณแบบสุดๆแล้วนะ ตอนนี้เขาใช้ตัวแบบเขาใช้ตัวรองแบบเขาใช้ตัวรองบอลแล้ว
<laughs> เดี๋ยว ช่วยหรือว่าอะไร
เราสไปเดอร์เต็มๆเขาวูล์ฟเวอรีน
อ่ะ ลองดู
คือถ้ามึงติดมุมมึงก็99เลยอ่ะกูบอกแค่นี้
<laughs>
ลองดูครับ
โอเคครับก้าวสไปดี้ครับ
ผมช่วยภาคลำเอียงแบบสุดๆนะ
แล้วก็แน่นอนครับคุณเป้เป็นวูล์ฟเวอรีน
ดูตัวอื่นบ้างกูดูแต่สไปเดอร์แมนจนหน้ากูจะเป็นลายอยู่แล้วนะโอ้โห
เอาแล้วครับโอ้ยเอาแล้วมาแล้วเอาดิเอาดิเอาดิเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะแม่เอาแล้วฮะ
อย่ายอมเด้ดีมากดีมาก เอาเด้เอาเด้เอาเด้ เอาเด้เอ้ยไม่ธรรมดา
แม่ใส่กันเต็มที่เลยฮะ
ค่อยสูสีหน่อยผ้าค่อยมันหน่อยโอ้เมื่อกี้ขาดวิ่นเลยชิบหายไววอด
เอาแล้ว เอาแล้วฮะวูล์ฟเวอรีนใช้ซุปใช้ก่อนแล้วครับ
เอาแล้ว โอ้ใช้ก่อครับ super armor นะครับผมมาแล้วฮะโอ้โห โอ้ค่อยเกมค่อยดูแบบค่อยสูสีขึ้นมาครับ
พยายามจะเข้าครับ พยายามจะเข้าอยู่แล้วก็วิ่งเข้ามาแม่แต่โดนครับสไปดี้งัด
นะฮะ เอ้ ยเอาเด้เอ้ยโอ้ยเอาเด้เฮ้ยธรรมดาที่ไหนพระเจ้าช่วย
เอาแล้วจับทุ่มครับ เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วฮะ
โอ้ยเอาแล้วครับ
เอาแล้วครับวูล์ฟเวอรีนงัดแล้ววูล์ฟเวอรีนได้แล้ว
เอาแล้วครับบูลินมาแล้วมาแล้วอุ้ยหลุดครับหลุดหลุดหลุดอุ้ย
หลุดครับหลุดโอ้โห หลุดครับหลุดแต่เขาเอาได้อีกแล้วครับ
เอาแล้วเก้าเก้า
เอาแล้วลงมาแม่จะโดนสไปดี้งัดแต่ไม่ได้ครับ
อุ้ยยังโดนฮะ เอางี้เก้าไหนๆไหนๆละมึงฝากความสนใจกับคนดูไปเลยยอมโดน99ไปเลย
เฮ้ย
มึงชื่อเก้าอยู่แล้วยอมโดน99ไปเลย
เฮ้ยไม่เอาดิ
ได้ฝากเป็นคลิปไปเลยเนี่ยไลฟ์สดอยู่
ไม่เอาต้องลุยต้องเอาให้ได้
โอ้โห ก้าวบอกกูไม่สนกูไม่ยอมกูลุยเอาดีมาก
โอ้โหแม่โอ้โหโอ้โห
โอ้ดูฮะ โอ้โหบุกฝ่ายเดียวเลยครับ
มือกดตอนนี้แบบยิกยิกมากพี่ทางฝั่งนี้
สไปเดอร์แมนนี่รับเป็นพลวันเลยครับ โดนแล้วโดนแล้วโอ้ยดู
โอ้โหวูล์ฟเวอรีนครับ
วูลีนแม่งกระหาย
วูล์ฟเวอรีนพยายามจะเข้าจากข้างล่างครับแล้วกระโดด พุ่งลงมาจากทางด้านบนแต่โดน
เอ้ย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 โอ้ย7ฮิตสุดๆแล้วของเราสุดๆแล้ว7ฮิตนี่หล่อแล้วอย่าไปยอมโอ้ยมึงเอ้ย
สไปดี้งัดแล้ว แม่ โอ้โดนวูล์ฟเวอรีนครับแม่หลุดครับแต่โดนสไปดี้สวนคืน
เอ้ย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 อุ้ยหลุด
อุ้ยเอาละฮะระวังครับ
ชิบหายพลังพลังได้พลังได้
โอ้ติดมุม
พลังได้
เอาแล้วครับวูล์ฟเวอรีนพยายามตอดเข้ามา
เฮ้ยพลังสูสีเอาแล้วแม่งใช้
เอาแล้วใช้ power up แล้ว
power up โอ้ยเก่งแล้วยังโกงอีกคนเราดูสิโอ้ยตายแล้วมึงเก้าใจเย็นเก้าไปตายสุดยอดเก้ามาแล้ว
เอาแล้วโอ้โหเข้าไปแล้ว ใช้ไม้ตายแล้วโดนสไปดี้โอ้
หุยหุยหุย
เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยไม่มี99 combo แต่คุณมีไม้ตายเว้ย
เอาเว้ย
จบสวยไว้ก่อนจบสวยไว้ก่อนสุดยอดสุดยอด
เราสวยกัน เอาแล้วฮะแล้วเข้ามาถึงมาแล้ว
เอาแล้ว
ต่อ combo ครับ air combo มา
ยกนี้ถ้าก้าวแพ้ก็จบเลยครับนะฮะคุณเป๊ะคว้าแชมป์ไปเลย
ครับ แต่งัดมาอีกแล้วครับแล้วโอ้โหโอ้โห
ดูครับมาแล้วครับโอ้โหกระเด็น
แม่หลุดนะ
โอ้โห
มันสะบัดออกไปได้พอดีครับแล้วก็มาแล้วครับสไปดี้ลงมาโอ้โหพยายามจะต่อครับ
เอาเด้ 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 กูเชื่อถ้ามึงชนะมึงเจอสไปเดอร์แมนแน่ก้าวกูเชื่ออย่างนั้น
โอเคฮะแล้วลงมาวูล์ฟเวอรีนซัด
โอ้ย
โอ้โหแล้วจับอย่างด้วยถ้าไม่ตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย 17ฮิตอุ้ย
ลากจากพื้นขึ้นมา
อุ้ยใช้ recover ใช้บ้างกูก็มีกูก็มีเอาเด้
recover ทางนี้ใช้ speed up แล้วใช้ไม้ตายโอ้โหพุ่งเข้าไป
เอาเด้พลังไม้ตายโอ้ยวืดวืดโอ้ยโง่เลยวืดอ๋อเควียงแม่งเลยห่าเอ้ยเอาแม่ง
อาวุธไม่ได้จับคู่ออกมา เฮ้ยเดี๋ยวอย่างแม่
ยัดแค่เอาโหโดนเรียบร้อยโอ้โหไม้ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้แล้วก็ใช้ไปสุดยอดแล้วก็มาพอเด็กครับ
เรียบร้อย
โอเค สุดยอดมากครับเชิญครับ เดี๋ยวนะพี่ก้าวโอ้ย
ขนาดให้ใช้ตัวรองบ่อนนะค่อยมันหน่อยพอใช้ตัวรองค่อยมันหน่อย
โอ้ ครับ
สไปเดอร์แม่งก็น็อกกันโอ้
<laughs>
เคยเล่นมาก่อนไหมก้าวเคยเจอคุณเป๊มาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยครับ
เพิ่งเจอนะคุณเป๊ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ฮะ
ก็ช่วยกิจการที่บ้านครับ
ทำอะไรฮะ
ขายพวกสีพวกอะไร
ขายสี โอ้โหแล้วยังเล่นอยู่ไหมฮะทุกวันนี้เล่นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ที่ก่อนมาเล่นงานเนี้ย
ก็ไปซ้อมที่พันทิปอะครับ
อ๋อไปซ้อมมา
แต่ว่าไม่ได้ไปแข่งที่พันทิปไม่ว่างไป
ไม่ว่างไปโอ้ถ้าว่างก็ดูแลไอ้ที่แชมป์ที่นู่นคงไม่เหลือครับผม ดีนะฮะที่ไม่มาวันนั้น
ครับ
นะครับผมเลยได้แชมป์เอาแชมป์อยู่แชมป์อยู่นะครับเอาแชมป์อยู่แชมป์อยู่แชมป์อยู่
ไหนอยู่นู่น พี่แชมป์อยู่นู่นดูทรงแล้วนู่น
ไหน อ๋ออยู่แชมป์อยู่มาดูเกมมาดูเกมมาดูเกมเพราะวันนั้นไม่มี
มาดูเกมมาดูเกม
combo เยอะๆขนาดนี้วันนั้นแบบ7-8อะไรเงี้ย
ฮิไออะ
ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวต้องไปเจอกันที่พันทิป
ครับผม
แต่ตอนนี้นะฮะก็แน่นอนครับนะฮะเอาของรางวัลมาครับมอบของรางวัลก่อนนะครับ
ครับ
ให้กับรองแชมป์ก่อนนะฮะ
พี่พาฮะ
เซียนมอบเลยฮะ
ให้ผมนะครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มอบกับคุณก้าวนะครับถ่ายรูปก่อนนะฮะ นะฮะ ขึ้นมาหน้าหน่อยครับพวกเราขึ้นมาหน้านิดนึงครับขึ้นหน้าฮะแชมป์มาครับเอาของมาครับ
ขึ้นมาหน้านิดนึงครับ
นะฮะมาครับ ป้ายมาครับผม เซียนมอบป้ายไปครับ นะฮะ และแน่นอนนะครับแชมเปี้ยน Marvel Super Hero ครับประจำ Gateway Ekamai นะครับผม Thailand Classic Toys and Games ครับคุณเป้